เอาเร็ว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 มาเอานี่หน่อย มา มา เยอะแยะเลยนี่
อ่ะเดี๋ยวมาเร็วๆลูกอ่ะ เอามาเร็วๆๆพอไปนี่อ่ะ ปีนครั้งแรกครับผมครับ
ปีนหลายครั้งแล้วครับ
เอ่อปีหลายครั้งแล้วครับอันนี้วันพรุ่งนี้วันเกิดเดมอนนะครับ ครบรอบหนึ่งขวบครับไม่ต้องช่วยครับคุณแม่ออกไปไกลๆครับ โอ้เออเก่งจริงเลย คุณจับไว้เร็วๆหรือไง
จังเลยไม่ไหวครับปีนขึ้นไปเอาเทเลทับบี้เลยปีนขึ้นไปเอาเทเลทับบี้โอ้เห็นไหมโผล่ละโผล่ละโผล่ละ
<laughs>
อืมโอ้ทับบี้คัสตาร์ด
เอาขึ้นไปให้ลูกนั่งดูไป
แม่อยู่ทางนี้นะไม่หันมาทางแม่
อันนี้มีเทดีทับปี้ iPhone ของพ่อ iPhone สี่ สมัยนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน ฮิตมากๆ อีกหลายปีมันก็คงเก่า แต่นี้ก็เก็บไว้ให้ลูกชายพ่อดู
เออลาล่าอย่าลืม เอ โอ นะ เอ โอ เอ โอ ทำไงครับ เอ โอ ทำไงครับ เอ โอ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเร็วยกหัวเร็ว ดูดูดู ยืดยืดยืด ยืดยืด ยืดขาตัวสั้นๆขาสั้นๆยืด
ปีนขึ้นไปเอาสิลูก